สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube สบายกันดีนะคะ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราวของดาราจักรรักลำนำใจมาฝากนะคะ ก็มีหลายๆท่านเลยถามมาว่าใครนะหวานลั่วจี้ทงลั่วจี้ทงนะคะ ก็ลั่วจี้ทงก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่พวกเราเห็นในตอนที่ 24 นะคะ ก็ตัวละครตัวนี้ก็จริงๆแล้วถือได้ว่าเป็นตัวร้ายแหละเรียกได้ว่าเป็นร้าย number 2 นะคะร้าย number 1 ก็หวังเยี่ยนจีนะคะที่เป็นภรรยาของโหลเปิ่นพี่ชายของโหลเย้านั่นเอง ส่วน number 2 ที่โหดร้ายก็เป็นคนนี้ละค่ะลั่วจี้ทงนะคะ ส่วนเบอร์ 3 ก็คงเป็นต้องยกให้องค์หญิง 5ละกัน แต่องค์หญิง 5 เขาจะร้ายตรงๆนะคะ ในตอนที่ 24 เนี่ยตัวละครใหม่อย่างลั่วจี้ทงก็ on air ขึ้นมานะคะ ออนไลน์ขึ้นมาละ พวกเราก็จะเห็นว่าเขา นางแม่นางคนนี้มานำนางเอกของพวกเรานะคะ ไปที่ห้องจัดเลี้ยงนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่ตอบคำถามของเฉิงเซาชางนางเอกของพวกเราด้วยนะคะ เกี่ยวกับว่า มาอยู่ในวังได้อย่างไร แล้วก็ ลั่วจี้ทงก็ยังเตือนเลยเนาะเตือนคือเหมือนจะมีความหวังดี มีความนุ่มนวลสวยสง่านะคะ ต่อหน้าของเฉิงเซาชางค่ะ ซึ่งในเรื่องนะคะ ตอนนี้พวกเราจะรู้กันแล้วว่า คือนางเนี่ยได้ ถูกรับตัวเข้ามาในวังก็คือฮองเฮาท่านเมตตาให้มาเป็นเพื่อนเรียนหนังสือนะคะ กับองค์หญิงห้าตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วเรียกได้ว่ามาเป็นสหายขององค์หญิงห้านั่นเองค่ะ ดังนั้นนางก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการปนเปื้อแล้วก็ตามใจมาตั้งแต่เล็กๆ เช่นเดียวกันนะคะเรื่องราวนะคะ ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะเห็นว่าองค์หญิงห้าก็จะมีความจู้จี้จุกจิกนะคะ สร้างความน่ารำคาญให้กับเฉิงเซาชางโดยตลอด แต่ว่า <laughs> คือเรารู้อยู่แล้วองค์หญิงห้าไม่ใช่คนดีนะคะ แต่ว่าลั่วจีทงอ่ะดูอ่อนโยนแล้วก็มีความรู้ค่ะเหมือนบัณฑิตเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วนางก็ไม่ใช่คนดีเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ก็ลั่วจีทงเนี่ยเป็นหนึ่งในวายร้ายที่ซ่อนอยู่มากนะคะ ก็คือเป็นคนที่ไม่ได้แสดงตัวว่าหยิ่งผยองแล้วก็ประพฤติตัวไม่ดีเหมือนกับองค์หญิงห้าที่ตัวเองเป็นสหายอยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็คอยที่ยุยงองค์หญิงห้าให้กระทำการต่อเฉิงเซาชางมาโดยตลอดค่ะความสองหน้าของลั่วจีทงเนี่ยก็คืออยู่นานนะคะ <laughs> นางอยู่นาน เพราะว่านางได้ตามพระเอกไปที่ชายแดนด้วย แล้วก็หลังจากกลับมาจากชายแดนแล้วนะคะ หน้าที่แท้จริงของนางที่เป็นคนเลวเนี่ยมันถึงจะค่อยๆถูกปรากฏออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นางเป็นผู้หญิงสองหน้าที่มีชีวิตอยู่ค่อนข้างนานทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จุดจบของนางก็น่าสังเวชมากๆเลยค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะลั่วจีทงเนี่ยโอ้ยหลงรักค่ะหลิงปู้อีมาโดยตลอดนะคะแต่ทีนี้นางก็เห็นว่าหลิงปู้อีนี่โอ้ยรักเฉิงเซาชางแล้วก็สถานะของเฉิงเซาชางเนี่ยตอนนี้ได้ขึ้นแซงหน้าตัวเองไปแล้วนะคะเพราะว่าหลิงปู้อีโปรดปรานนั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยลั่วจีทงก็เลยอิจฉามากๆเลยนะคะ แต่นางไม่ออกหน้าเองค่ะนางเป็นคนที่ผลักดันนะคะคอยผลักดันอยู่เบื้องหลังให้องค์หญิงห้านี่แหละเป็นผู้ที่ดำเนินการแทนนางนะคะแม้กระทั่งวางแผนคือนางวางยาพิษเพื่อที่จะฆ่าคนรับใช้ของตนเองก็เพื่อที่จะแบบใส่ร้ายไปให้เฉิงเซาชางด้วยให้เหตุการณ์ที่นางสร้างขึ้นมาสำเร็จให้ได้นะคะ โดยเฉพาะเหตุการณ์ในงานวันเกิดของท่านฮองเฮานะคะนางก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่คอยยุองค์หญิงห้าว่าให้จัดการฆ่าเฉิงเซาชางซะผู้บงการที่แท้จริงก็คือลั่วจีทงนี่แหละค่ะและจุดประสงค์พวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าทำไมต้องฆ่าเฉิงเซาชางนะคะเพราะว่านางก็คิดว่าถ้าไม่มีเฉิงเซาชางแล้วนางก็สามารถจะแต่งงานกับหลิงปู้อีได้นั่นเองค่ะแต่จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะของนิยายต้นฉบับที่ พอนางรู้ว่านางไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการแต่งงานของเฉิงเซาชางกับหลิงปู้อีได้นะคะนางก็เลย ทำตัวเป็นคนดีอะค่ะเหมือนกับว่าโอเคก็เดี๋ยวจะยอมแต่งงานซึ่งจริงๆแล้วนางไม่ยอมแต่งงานเลยนะคะแต่สิ่งที่กระตุ้นให้นางต้องตัดสินใจนะตอนนั้นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะตงกงเหตุการณ์ตงกงก็คือมีการเปลี่ยนแปลงรัชทายาทนั่นเองนางก็เลยเอาละเดี๋ยวไม่มีที่พึ่งนะคะนางก็เลยกะว่าเดี๋ยวนางจะแต่งงานค่ะนางจะแต่งงานก่อนงานแต่งงานของเฉิงเซาชางกับหลิงปู้อีอีกนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่หลิงปู้อีแก้แค้นคือฆ่าหลิงโหไปทั้งตระกูลหมดตำหนักหมดจวนไปแล้วนะคะแล้วเขาก็ถูกลดระดับให้ไปแบบว่าชดใช้ความผิดอยู่ที่ชายแดนเพราะฉะนั้นหลิงปู้อีก็ไม่ได้แต่งงานกับเฉิงเซาชางแล้วล่ะค่ะนางก็เลยคิดว่านะคะโอกาสของนางมาแล้วลั่วจีถงไม่ยอมที่จะหยุดยั้งค่ะนางก็เลยฆ่าสามีของนางเลยนะคะแต่วิธีการฆ่านั้นระมุนระม่อมมากค่ะคือนางดูแลทุกคนเป็นอย่างดีแล้วก็ดูแลสามีของนางเป็นอย่างดีแต่ว่าสามีของนางก็ป่วยตั้งแต่ที่นางเริ่มเข้ามาอยู่ด้วยนั่นแหละนะคะเพราะว่านางก็หยอดยาไปเรื่อยๆค่ะหยอดยาจนกระทั่งตายเลยนะคะ <laughs> ก็สามีตายแล้วทีนี้ทางด้านของ ผู้อาวุโสนะคะแล้วก็มีพี่ๆสะใภ้ที่อยู่ในตระกูลของ สามีของลั่วจีถงเนี่ยแหละค่ะก็เห็นว่าโอ๊ยตายแล้วน้องสะใภ้คนนี้ดีจังเลยเข้ามาก็ปฏิบัติพัดวีสามีที่ป่วยนะคะแล้วก็ป่วยมาโดยตลอดคือเขาไม่ได้มีอะไรกันเพราะสามีป่วยนี่แหละแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวมาอย่างดีนะคะพวกนางก็เลยสนับสนุนให้ลั่วจีถงเนี่ยคือได้ไปแต่งงานใหม่ลั่วจีถงก็เลยเอาละนางก็เลยขอเสนอตัวเองนะคะต่อพวกฮ่องเต้ต่อท่านฮองเฮาบอกว่าเนี่ยจะไปดูแลหลิงปู้อีเพราะว่าหลิงปู้อีไปอยู่ชายแดนไงคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยคือทุกคนมีดวงตาที่มองไปที่ลั่วจีถงสิ่งที่เห็นคือดีมากๆเลยค่ะทุกคนก็สรรเสริญว่าโอ้ยช่างเป็นคนดีแล้วก็ยอมที่จะไปตกระกำลำบากอยู่ชายแดนนะคะก็เอาละค่ะก็ไปจริงๆก็ไปอยู่กับหลิงปู้อีเป็นเวลาหลายปีเลยนะคะโดยที่มันก็มีข่าวลือออกมาว่าโอเคคนนี้แหละจะเป็นคนที่สามารถแต่งงานกับหลิงปู้อีได้นะคะแต่หลิงปู้อีก็คือ <laughs> หลิงปู้อีไม่แต่งงานด้วยนั่นเองคือไม่สนใจลั่วจีถงนั่นเองนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธค่ะเอาอยากไปก็ไปจริงๆแล้วมีเหตุผลนะคะว่าทำไม หลิงปู้อียังไม่ปฏิเสธเพราะว่าหลิงปู้อีไม่ใช่คนโง่นะคะต่อมาค่ะตัดฉึบเมื่อนางกลับมาที่เมืองหลวงพร้อมกับหลิงปู้อีหลังจาก5ปีนะคะนางก็ยังคิดอยู่เสมอว่านางนี่แหละสามารถจะเข้าพิธีแต่งงานกับหลิงปู้อีได้นะคะแต่นางก็ไม่คาดหวังว่าหลิงปู้อีก็ยังยืนกรานที่จะแต่งงานกับเฉิงเซาชางอยู่ดีค่ะดังนั้นนางก็เลยเกลียดเฉิงเซาชางมากๆเลยนะคะยิ่งหลิงปู้อีมองหาแล้วก็มีดวงตาให้ ในการมองแต่เฉิงเซาชางเนี่ยก็ทำให้นางเกลียดเฉิงเซาชางมากขึ้นค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะก็ครอบครัวทางตระกูลแม่ของนางนะแม่ของลั่วจีถงก็มีการเตือนนะก็คือบอกว่าหลิงปู้อีรักเฉิงเซาชางเจ้าก็คงไม่ได้แต่งงานแล้วล่ะปล่อยวางเถอะลูกแต่ว่าลั่วจีถงนะคะนอกจากที่จะมีคนมาฉุดลั้งแล้วก็พยายามจะพูดให้ได้คิดเนี่ยนางก็เลือกที่จะไม่เชื่อแล้วค่ะก็คือนางแบบอยากได้หลิงปู้อีมากๆเลยนะคะต่อมานะคะจนถึงขั้นสุดแล้วลั่วจีทงนี่แหละค่ะก็เลยเอา ไปยุนะคะก็คือนำให้นายพลเนี่ยก่อกบฏขึ้นมาค่ะซึ่งตรงนี้เหตุการณ์ตรงนี้มันจะเกิดหลังจากการตายของเฉียนโหนะคะซึ่งลั่วจีถงได้โอกาสเพราะว่าเฉิงเซาชางจะต้องออกจากเมืองหลวงค่ะเพื่อไปบ้านเกิดนะคะของท่านฮองเฮานั่นแหละก็ไปทำสิ่งต่างๆตามที่ท่านฮองเฮาได้สั่งเสียไว้นั่นเองนะคะทำให้ลั่วจีทงก็เอาได้โอกาสแล้วที่จะฆ่าเฉิงเซาชางเพราะว่าออกจากวังนั่นเองนะคะสิ่งนี้จะทำให้หลิงปู้อีต้องเสียใจที่ไม่แต่งงานกับนางก็คือ ไม่แต่งงานกับลั่วจีทงนะคะลั่วจีทงก็เลยเหมือนกันค่ะเหมือนกับองค์หญิง5คือถ้าฆ่าไม่ได้ใครก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าในที่สุดลั่วจีทงก็พ่ายแพ้นะคะเพราะว่าถึงแม้ว่านางจะให้นายพลที่เป็นก่อกบฏน่ะนำคนเข้าไปโจมตีนะคะเฉิงเซ้าชางคือในหมู่บ้านนั้นน่ะหมู่บ้านบ้านเกิดของท่านฮองอดีตฮองเฮาเฉียนนะคะแต่ว่า เฉิงเซ้าชางของพวกเราค่ะได้ใช้ความรู้ความสามารถทางด้านวิศวกรรมศาสตร์สร้างธนูไฟขึ้นมาก็เลยสามารถที่จะต้านทาน นำมาต่อสู้กับพวกกบฏได้นะคะ ทำให้ลั่วจีทงก็ต้องหนีไปในที่สุดค่ะแต่ว่านะคะหลิงปู้อีเรามาถึงแล้ว ก็มีการตามล่ากลุ่มนี้ก็เรียกว่ากลุ่มโจรกบฏนั่นแหละค่ะลั่วจีทงนะคะก็หนีตามพวกโจรกบฏนั้นไปแต่อย่างไรก็ตามก็ตายด้วยน้ำมือของพรรคพวกของหลิงปู้อีนะคะก็คือลูกน้องของหลิงปู้อีเป็นคนฆ่าแล้วก็วิธีการที่ใช้ฆ่าลั่วจีทงนั้นก็คือวิธีการเดียวกันที่เป็นวิธีการพิเศษที่ใช้ฆ่าโจรโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นตายอย่างลุ่งลิ่งมากเลยนะคะเดี๋ยวอีก episode หนึ่งเดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังว่ารายละเอียดในการตายแล้วก็สภาพศพเป็นอย่างไรสำหรับ episode นี้เอาแบบโครงไปก่อน <laughs> ลั่วจีทงนะคะนางเป็นคนเหมือนที่จะมีคุณธรรมนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะหัวใจของนางนั้นดุร้ายมากๆแล้วนางก็ใช้สมองของนางทุกอย่างเหมือนกันเพื่อที่จะทำให้เฉิงเซ้าชางตายนะคะแม้แต่ว่าสาวใช้ส่วนตัวของนางเองเนี่ยก็สามารถจะถูกฆ่าได้อย่างไร้ความปราณีค่ะเพื่อที่จะ เป็นเปิดทางให้นางได้แต่งงานกับหลิงปู้อีนะคะนางก็ยังวางยาพิษสามีของนางด้วยค่ะก็คือให้คนตายตายไปให้หมดนะคะให้หลีกทางนางนางจะได้มีหนทางที่สะดวกที่จะเดินไปหาหลิงปู้อีนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วนะคะลั่วจีทงก็ถูกฆ่าและมีจุดจบที่น่าสังเวชนะคะก็ถือได้ว่านี่ก็เป็นการแก้แค้นให้กับนางเอกของพวกเราเช่นกันหมายความว่าท่านผู้แต่งนิยายนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็คงจะผ่อนคลายกันได้บ้างเนาะ ได้ยินเรื่องราวของรั่วจีทงแล้วนะคะหน้าตาใสๆดูนุ่มนวลแต่จริงแล้วโอ้โหไร้ศีลธรรมไร้ความปราณีมากค่ะหวานลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปสวัสดีค่ะ